สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชลดา แสนสุภา วันนี้จะมาส่งการบ้าน IC3 เกี่ยวกับเรื่องของ Access นะคะ ข้อแรกคือให้สร้างตารางคำนำหน้านามค่ะ เราต้องไปที่โปรแกรม Access ของเราก่อนนะคะ จากนั้นเลือกฐานข้อมูลเดสก์ท็อปเปล่าค่ะ กดสร้างนะคะ จากนั้นนะคะเราจะสร้างตารางค่ะต้องไปที่สร้างออกแบบตาราง จากนั้นเราจะใส่ข้อมูลในตารางนะคะ จากนั้นใส่คำอธิบายค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูที่ตารางว่าตัวไหนเป็น primary key นะคะ ซึ่งก็คือ pname_id ค่ะ เลือกที่ pname_id นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าคีย์หลักค่ะ จากนั้นเซฟตารางค่ะ กดบันทึกนะคะ ตั้งชื่อตาราง ให้ชื่อตารางชื่อว่า pname นะคะ กดตกลงค่ะ ขอบคุณค่ะ